สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับพวกเรา
พี่จอยยังมาถาม ชาว
ซุ่มพี่บ่าผ้าเพื่อน
คุยผ่านจากงานมัน
วันนี้เรามา หลังจากที่เราเลิกงานนะคะ เราก็จะมาทำสวยแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะของแต่ละคนนะคะ
จะไปไหน
ตอนนี้เป็นเวลา 17:00 น.นะคะ เราก็จะนี่เลย ภารกิจตอนว่างเรานะคะ ก่อนจะกลับบ้านเนาะทำสวยแล้วก็อาบน้ำนอนนะคะ ทุกคนจะได้มีความสุขในการใช้ชีวิต
จะสอนผมผ่าเลย ไม่เจอจับดูดิสวย หนูทำนาโนได้ดีนะ มันเลยนิ่มเพราะว่ามันเหนียวมากตรงนี้
นะคะความสวยนะคะ
มันเป็นแข็งๆมันก็เลย
ผู้หญิงเรา
สวยยัง
ผู้หญิงอะไรนะ
อย่าหยุดสวย
เออโอเค ทั้งผมรอนผมหยองผมหยังแน่ละพี่น้องเลยคนทั้งเฮ็ดเล็บเช็ดเล็บไปเก็บเห็ดปวก <laughs> ผู้หนึ่งเฮ็ดเล็บจะไปเก็บเห็ดปวก
จะมา
อีกผู้หนึ่งเฮ็ดผมไปนอน
เห็นรถเราก็ไม่รอด
เราทำผมแล้วก็ไปนอนนะคะเราไม่อะไรมากนะคะ ตอนนี้เราแบบ
ความสุขของชีวิตค่ะ
เราเลิกงานแล้วนะคะ เราก็มานั่งอยู่ที่ร้านเสริมสวยนะคะ
ความสุขเล็กๆน้อยๆของผู้หญิง
ความสุขเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยนะ เล็กน้อยสำหรับเรา เงินในกระเป๋าโคตร
น้อยชีวิต น้อย
โคตรน้อยเลย บรรยากาศน่านอนมากค่ะวันนี้
ฉันจะไปเป็นช่างเสริมสวยได้นะฉันนะ
สุดยอด
เออไม่จิ๋วชอบทำสวย
จ้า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 
เห็ดรถเป่าเสือ
โอ้ ปาโท
อาชีพเสริมใหม่นะคะ
โอ้อาชีพใหม่
ดีว่ะของพี่จอยมีแบบเป็นพัดลมด้วย
คันสมมติว่าได้เป็นสร้างเสริมสวยสิตั้งชื่อร้านไว้จังไหน ฮะ
แหม่มซาลอน
อมแอมเออน่ารัก
อย่าว่าเอาแหม่มทำไม
อ่ะก็เขาชื่อออมแอม
เออ เอาซื้อใหม่
ยังซื้อคือไผคือใส่ข่อยเอาใหม่
เอา อ๋อแหม่มผู้ใดสิจังเอาเข้าหูจักจะแนะนำนั่นคุณจิ๋วเขาบอกว่าโคแหม่มไม่ใช่เหรอ
เอาไปว่าน้องน้อง
อันไปเฮ็ดเสริมสวยร้านในร้านอ๋อแหม่มเฮ้ยผู้ใดละมาร้านอ๋อแหม่ม
หลานคุณครูมันต้องเอาซื้อหรอก
ร้านคุณครูล่าสุดมึงบ่ไปเฮ็ดเวียกสิมึงมาเฮ็ดเสริมสวย
อดีตเนาะ
อดีต นอกจากช่างตัดผมอ้ายนี้บ่เคยก้มหัวให้ใคร ความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะก่อนจะกลับบ้าน โอ้ ขอดูสีเล็บหน่อยค่ะ ปาดสีเล็บ พี่น้อง สีเล็บมึงเด้อ เอา โอ้ยว่าไรสิไปเก็บเห็ดปวกบุ้ย งัดเลิกๆหลดเด้อผู้ใดสิไปเฮ็ดสีเล็บไปเก็บเห็ดปวกนี่ให้มันฝงใส่มือหลดนะบ่อยากจับที่ดิน
งานใส่ตะกร้าโล
อะไรขนาดนั้น
เอาตะกร้าเป็นห้องค่ะ
อ่านไปเก็บเห็ดจังไดจังเอาถือตะเกียบไปพร้อม บ่ถือแนวอันย่างเนื้อน่ะแม่ที่เขาขีบแม่ เอาไปดึงเอาเห็ดปวกโอ้โหฉ่ำมากเลย
ขาดครึ่ง
สุดยอดมากวันนี้ โอ้ปวด สั่งกับพ่อสั่ง เออลูกค้ากับพ่อลูกค้า
ลูกค้าก็สร้างเหมือนกัน
เออ
สร้างอย่างสร้างเมา
สดเมา
ลูกค้าก็สร้าง
เออสร้างอย่าง
สร้างเมา
ผู้ถือกล่องกับสร้างคือกัน
สร้างอย่าง
สร้างหลอดหลอดมือนี้
หนูนี่ทำจบรอบเดียวเลยเดี๋ยววันอังคารถึงจะสระ
น้องยาง
อ่ะกลับมาจากกทม
ก็สิโพดโพ
อ๋อมันไม่มีอันนี้มันไม่มีใดมีใดเขียดของออกไป
โอ้ยมีไหนก็ไปมันแห้งคือไงมันกับโอเคอยู่
ก็แค่หมุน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 
เออ
ไปหน้าบ่เนาะ
เอา
เสาร์อาทิตย์นี่
ล่าสุด ปาดล่าสุดเฮ็ดเล็บสิบ่ไปฮอดนาบัดนี้ ก็ลองมึงเสร็จแล้วก็คิดว่างัวสิบ่จอยตายอ่ะ
ต้องไปตัดหญ้าให้งัวบ่
เออเฮ็ดเล็บไปเก็บเห็ดปวกกับตัดหญ้า ล่าสุดเฮ็ดเล็บแล้วสิบ่ไปนาพี่น้องเอ้ย อืมคันคิดว่างัวสิบ่จอยตายก็ลองเฮ็ดเบิ่งติ
มันไปถอดแว่นมันไปถอด
ได้บ่บานนี้ ได้บ่บาน
มาหอดก็รถติดลม
โอ้ย
ขึ้นเขียงแล้วนะคะ
จ้ะ
เล็กๆน้อยๆนะคะ
ไปเห็นอย่าง
บรรยากาศความม่วนความซื่นในร้านเสริมสวยมาฝาก
หนัง
พี่ฝากน้อง
เบิ่งหนังพี่
ไปเลยนะคะ กลับบ้านแล้ว
เบิ่งหนัง